มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า ถ้าธุรกิจมันเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาให้ใครสักคนได้ในจำนวนกลุ่มกลุ่มหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ธุรกิจนั้นมันก็จะยั่งยืน
มองว่าเอกลักษณ์ของแบรนด์การันคืออะไรคะ
อะไรที่อยู่ในกระแสมาก ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะพยายามไม่ตาม เพราะว่าเราค่อนข้างโฟกัสกับการให้การันอะเป็นแบรนด์จริงๆค่ะ
อืม Tip and Tricks ในการทำธุรกิจของคุณรัฐเลยคืออะไร รายการ Wealth Idol ของเราในวันนี้ค่ะ เราจะได้มาร่วมพูดคุยกับนักธุรกิจคนรุ่นใหม่ ที่เรียกว่ามาพร้อมกับไอเดียนะคะ รวมถึง passion ในการยกระดับชาไทย หรือเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นผู้อับเสน่ห์ชาไทย นั่นคือแบรนด์การันไทยทีค่ะ แล้ววันนี้จุดเริ่มต้นของแบรนด์การันไทยทีคืออะไร และความสำเร็จของแบรนด์นี้มาได้อย่างไรนะคะ ช่วงนี้ขอต้อนรับคุณรัฐนะคะ founder จากการันไทยทีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะ
เช่นกันค่ะ <chuckles>
ได้มาร่วมพูดคุยกันวันนี้เราจะพูดพูดคุยกันแบบสบายๆกันเนาะอยากให้คุณรัฐได้เล่าถึงนิดนึงค่ะว่าจุดเริ่มต้นของแบรนด์การันไทยทีเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ จริง ๆ จุดเริ่มต้นน่ะค่ะ ต้อง ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นสูตรของคุณแม่ค่ะคือคุณแม่อะชอบทานชาไทยอยู่แล้วตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
อื ม
แล้วทีเนี้ยเราก็ได้กินสูตรนี้มาตลอดที่บ้านค่ะ แล้วก็ เอ่อ เกิดจากการที่เขาไปหาใบชาอะไรมาทำเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วก็ ที่บ้านญาติ ๆ หรือว่าใครที่รู้จักอะค่ะ ก็จะได้ทานสูตรนี้กันอยู่แล้ว ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งเราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ แบบคนติดใจเยอะนะจากการกินที่บ้าน การทานมาเป็นเวลานานเราก็เลยคิดว่าเออ
อืม
เราอยากลองนำสูตรเนี้ยค่ะมาขายดูว่า ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อจุดเริ่มต้นก็คือคุณแม่
คุณแม่ ใช
คุณแม่แบ่บอะไหนเอาใบชาลองมาทำ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ทำให้ ญาติๆคนในครอบครัวทานแล้วทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ใช่ค่ะ อร่อยค่ะ <laughs> ค่ะ
อร่อย <laughs> จนวันหนึ่งเนี่ยเราก็เลยอยากจะเอาสูตรเนี้ย
มาขายใช่ค่ะ
ออกมาขาย จากวันนั้นจนถึงวันนี้เราตัดสินใจทำแบรนด์นานไหมคะ
นานค่ะ จริง ๆ กว่าที่จะเริ่มต้นเนี่ยก็ใช้เวลาระยะหนึ่งเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนที่ต้องการมีข้อมูลในการทำงาน แล้วก็ต้องการ research เยอะ ๆ ด้วย ก็ใช้เวลา research นานค่ะ แล้วก็กว่าจะได้เริ่มมาเป็นแบรนด์ แล้วก็ ณ จนถึงทุกวันนี้เริ่มมาได้ก็ประมาณ ห้า ปีแล้วค่ะ กำลังจะเข้าปีที่หก
อืม ปีที่หกกับแบรนด์การันไทยที
ใช่ค่ะ
เลือกไม่ยากเลยเพราะว่าเลือกจากความชอบของคุณแม่
ค่ะใช่
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกว่าอุปสรรคในการทำแบรนด์ชาไทยมันยากไหมคะเพราะว่าถ้าเราย้อนไปเมื่อห้าปีที่แล้วชาไทยก็ยังมีอยู่ทั่วไปในประเทศไทยถูกต้องไหมคะ
ค่ะ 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 ก็จริง
ค่ะ
ๆ ก็ทำการบ้านก่อนค่ะ เอ่อ อย่างที่บอกไปตอนแรกค่ะ คือเราเป็นสูตรทำทานเองที่บ้าน
อา
ใช่ไหมคะ เราก็ใส่สุดเนาะ คุณแม่จะทำอะไรให้เราทาน ก็คือรสมือแบบเต็มที่
ต้อง อาใบชาพรีเมียม
อะไรอย่างงี้ทีนี้ ใช่ ใบชาคุณแม่ก็สั่งมาพิเศษค่ะ แล้วก็ ingredient ต่าง
ค่ะ
ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ใช้ของที่มีคุณภาพดี ทีนี้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นตรงที่ว่าต้นทุนเราอะไม่สามารถแข่งขันกับราคาในตลาดได้
อืม
เราก็เลยมีข้อ หนึ่ง เนี่ยโน้ตไว้แล้วว่า อา โอเค มีเรื่องต้นทุนนะที่ ที่เราต้องไปทำการบ้านต่อ
ค่ะ
ใครที่จะเป็นลูกค้า
อืม
ในฐานที่ยอมรับกับราคานี้ประมาณนี้ได้บ้างหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือไปดูไป
อา
research ค่อนข้างเยอะเลยค่ะว่ากลุ่มลูกค้าที่ชอบทานชาไทยเนี่ยเขาเป็นใครอยู่ตรงไหนกันบ้างแล้วก็เอ่อยิ่งเป็นใน scope ที่เราอยากเจาะอะค่ะเขามี pain point อะไรไหมมีความต้องการอื่นๆอีกไหมหรือว่าผู้เล่นปัจจุบันในตลาดยังยังไม่ตอบโจทย์เรื่องไหนอีกบ้างอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากเอ่อเปิดตัวไปแล้วแล้วไปทำเหมือนคนอื่นนะคะเพราะว่าส่วนตัวก็มองว่าอะไรที่เราไม่ได้มีจุดยืนชัดเจนก็จะไม่ยั่งยืนทีนี้เราก็เลยมองว่าเออถ้าถ้าเราจะต้องทำทั้งทีเราก็อยากให้มันยั่งยืนเราก็เลยทำการบ้านเยอะหน่อยว่าเออเราควร
อืม อื ม อืม
fit in ตรงไหนได้บ้างค่ะ
อาแปลว่าทำการบ้านมาดีมาก
ใช่ค่ะ <chuckles>
มองเขาเรียกว่าศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภคว่ากลุ่ม target ประมาณเนี้ยชอบดื่มชาแบบไหน
แบบไหน
อยากจะได้บรรยากาศร้านแบบไหนสุดท้ายก็ลงตัวมาเป็นการันไทยที
ค่ะ ใช่
เมื่อห้าหก
ค่ะ
ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
สาขาแรกเปิดที่ไหนคะ
ที่ EmQuartier ค่ะใช่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ค่ะ <laughs> ค่ะ
อ๋อ EmQuartier <laughs> จะบอกว่ามีหลายสาขาด้วยนะคะตอนนี้ ก็คือเมนูเด่นของเราเนี่ยก็คือแบรนด์การันก็คือเมนู
ชาไทยค่ะ
ชาไทยที่จะต้องมาลองสักครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ถ้าต่างชาติจะเรียกว่าเมนู must try
ใช่ค่ะเป็น must try เวลาต่างชาติมาค่ะ
อืม แล้วถ้า ถ้าเรามองย้อนไปค่ะถึงอุปสรรคในวันแบบวันแรกที่เราเริ่มเปิดร้านอาจจะเป็นช่วงแรกๆอุปสรรคตอนนั้นคืออะไรคะ
ค่ะ เอ่อจริงๆน่าจะเป็นเรื่อง ทุกอย่างมันใหม่มากอะค่ะสำหรับเราเราไม่เคยทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ
อืม
Food and Bev มาก่อนแล้วก็เราคือมันก็มีปัญหาจุกจิกหลายเรื่องค่ะทั้งในแง่ของการ run operation
อื
ต่างๆ service เออทุกอย่างคือเจอเจอมาหมดแล้วมีปัญหาใหม่หมดเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆ
ม ปัญหาใหม่หมดเลย <chuckles> ค่ะ
ตั้งแต่ทำมาจนถึงทุกวันเนี้ยค่ะก็ยังเจออุปสรรคอยู่ตลอดแต่ว่าอุปสรรคแรกเลยที่เจอเนี่ย น่าจะเป็นก่อนเปิดร้านค่ะที่ว่ามันเป็นเป็นความเข้าใจแล้วกันว่าเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเข้าใจในสินค้าที่มันราคาสูงขึ้นจากปกติที่คนคุ้นเคยกันอยู่แล้วในตลาดค่ะเมื่อก่อนเราก็จะเจอเนาะชาไทยสามสิบบาท
อืม อืม อา standard เท่านี้ๆอา
ใช่ยี่สิบห้าบาทยังมีแต่ว่า อย่างที่บอกด้วยต้นทุนด้วยอะไรของเราต่างๆอะค่ะคือเราจำเป็นที่จะต้องขายราคาที่สูงขึ้นจริงๆแต่แล้วทำยังไง
ค่ะ อืม
ให้ให้ทั้งหมดองค์ประกอบของแบรนด์ทั้งหมดเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเข้าใจได้หรือสื่อสารกับลูกค้าได้ชัดเจนว่าโอเคราคาเท่านี้สมเหตุสมผลกับทุกอย่างที่เขาจะได้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเขาเรียกว่าคุ้มค่ากับคุณภาพที่เราได้รับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจที่ใจกล้าอย่างงี้ก็ได้ เพราะว่า
<chuckles> ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเราจะเห็นชาไทยขายในร้านกาแฟ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้คุณรัฐเลือกจะเปิดเป็นร้านชาไทยตอนนั้นมีความคิดยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เล่าให้เราฟังหน่อย
ก็เกิดจากการที่ทำ research เนี่ยแหละค่ะเราก็ไปเจออย่างที่บอกเนาะ
อื ม
pain point ของลูกค้าคือ
ค่ะ
เราก็พยายามหาแหละคือรัฐอะมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า ถ้าธุรกิจมันเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาให้ใครสักคนได้ในจำนวนกลุ่มกลุ่มหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ธุรกิจนั้นมันก็จะยั่งยืน
อื
ซึ่งณตอนนั้นน่ะเราก็มองหาเนาะว่า
ม ค่ะ
คนที่ชอบทานชาไทยอยู่ในตลาดที่เราอยากเจาะเนี่ยเขาประสบปัญหาอะไรบ้าง อย่างที่บอกเลยเราเจอชาไทยทุกร้านกาแฟเลยเรียกได้ว่าเป็น
ค่ะ ใช่
comfort menu ของคนไทยเลย
อืม
เพราะเราอยู่กับชาไทยมานาน ทุกร้านกาแฟคือเข้าไปปุ๊บจะมีเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เมนูสุดท้ายไทยทีโกโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ๆ
เราก็เลยไปลอง research จากกลุ่มลูกค้าที่สั่งชาไทยในร้านกาแฟดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออทุกวันนี้เขามีความพึงพอใจแค่ไหนกับการใช้บริการนู่นนี่นั่น apart from หรือว่านอกเหนือจากการมาชอบรสชาติแล้วอะมันมีอะไรอีกเขาก็บอกว่าเออจริงๆเนี่ยเขาอะชอบชอบกินชาไทยนะแต่ว่าทุกครั้งที่เขากินชาไทยในร้านกาแฟค่ะเขาจะได้กลิ่นกาแฟ
อืม อืม กาแฟ
มาเจือปนในจมูกด้วยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออถ้ามันเป็นแบบที่ของมันได้จริงๆมีเฉพาะชาไทยอย่างเดียวเขาน่าจะ happy กว่านี้หรืออะไรประมาณนี้ค่ะเราก็เก็บ
อา
research พวกนี้ค่ะมาเรื่อยๆซึ่งคนที่คิดเหมือนกันนะคะก็มีจำนวนประมาณหนึ่งเลยค่ะแล้วก็ทำ
อืม
research ใน part อื่นๆด้วยจนเราได้มาเป็นคำตอบว่าเออจริงๆกลุ่มลูกค้าที่เราอยากเจาะเนี่ยมันมีมากพอให้แบรนด์
เติม
เติบโตไปได้นะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการ
ใช่ค่ะ
ก่อตั้งร้านการันไทยที
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้ว แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยค่ะ กลุ่มลูกค้าของเราจะถือว่าขยายตัวมากขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากในประเทศแล้วมีต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะมีต่างประเทศด้วยค่ะ
มีประเทศอะไรหลัก ๆ บ้างคะ มี
ถ้าหลักๆเลยอะค่ะก็จะเป็นมาเลเซีย
มาเลเซีย
ค่ะเอ่อสิงคโปร์ฮ่องกงจีนค่ะก็ก็นักท่องเที่ยวที่เข้าไทยมาเยอะๆอะค่ะก็จะเป็นกลุ่มนั้นเลย
อ่ายังคงอยู่ในโซนเอเชียบ้านเราอยู่
ใช่ค่ะ
ชอบทานชาไทย
ใช่ค่ะ
อาแล้วถ้าอย่างในประเทศไทยเรานี้มีประมาณสักกี่สาขาคะ
เอ่อตอนนี้ปัจจุบันมีสิบห้าสาขาค่ะแล้วก็กำลังขยายต่อเดี๋ยวเดือนสองเดือนนี้ก็จะเห็นเปิดเพิ่มอีกเยอะเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
โอ้ <chuckles> ใครที่เป็นเหมือนแฟนคลับชาไทยอยู่แล้ว หรือว่าชาไทย lover นะติดตามได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากการทำแบรนด์การันไทยทีแล้วเนี่ย อ่า บริษัทอื่น ๆ ในเครือก็ยังมีอีกใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะจริงๆเราก็เป็นบริษัทเราบริษัทเดียวนี่แหละค่ะแต่ว่าเรามีการแตกแบรนด์ใช่ค่ะเพิ่มแบรนด์อื่นขึ้นมาด้วยเราก็จะมีเอ่อจริงๆปัจจุบันแบรนด์ที่มีอยู่อะค่ะก็จะมีการันใช่ไหมคะแล้วก็มีเจริญสังขยาค่ะอันนี้เพิ่งเป็นน้องใหม่เพิ่งมีสองสาขาค่ะก็กำลังกำลัง develop หลายๆอย่างอยู่ค่ะแล้วก็มี
แบรนด์อื่น อืม ค่ะ อา อืม
Summer Bowl ค่ะเป็น Acai Bowl ที่เรา take over มาตอนนี้ก็อยู่ในขั้นของการ
ค่ะ
rebrand ค่ะแล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นกันแล้วก็กำลังจะ launch ชานมอีกแบรนด์หนึ่งด้วยค่ะ
อา ชานมนี่คือเหมือนชาไทยไหมคะ?
ไม่เหมือนค่ะรสชาติจะต่างกันเลยเพราะว่าเราสั่งทำใบชาขึ้นมาพิเศษ customize รสชาติเฉพาะสำหรับเราเท่านั้นเลยค่ะ
อื ม ชื่อแบรนด์อะไรนะคะ
ชื่อ Every Wong ค่ะ
Everywong มีสาขาหรือเปล่า?
มีค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดค่ะ สาขาจะเปิดที่แรกที่เกสรอมรินทร์ค่ะ
<chuckles> อา อันนี้ไม่ ไม่เป็นความลับแล้วนะคะ
<laughs> ใช่ บอกได้ค่ะ เพราะว่าเดือนหน้าแล้ว
บอกได้ อา เดือนหน้าบอกได้ที่เกสร
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่แรกนะคะ ก็คือจะ launch ในเดือนหน้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คนที่แบบติดตามหรือว่าเป็นชา lover อยู่แล้วนะคะ
ค่ะมาลองได้
ก็สามารถมาลองได้นะคะ
ค่ะ
เรียกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย ก็คือเขาเรียกว่าเริ่มต้นจากการันที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณรัฐมองว่าเอกลักษณ์ของแบรนด์การันคืออะไรคะ
เอ่อ จริง ๆ ก็เรื่องรสชาติด้วยค่ะ แล้วก็ภาพลักษณ์ที่ทำให้ดูแตกต่างค่ะ
ค่ะ
จริง ๆก่อนที่เราจะเริ่มอะค่ะ
อืม
อย่างที่บอกเรา รีเซิร์ช เยอะมาก จนเราค่อนข้างเข้าใจจริง ๆ ว่าลูกค้าอะค่ะต้อง ต้องการอะไร นอกจากการดื่มเครื่องดื่มแล้ว จริง ๆ ลูกค้าต้องการส่งเสริมภาพลักษณ์ด้วย เราเลย เอ่อ ตอนแรกเราเลย launch แบรนด์ออกมาที่เป็นแบรนด์ชาไทย แต่ว่า
ค่ะ
โฟกัสกับ element ต่าง ๆ ที่ทำให้ทุกอย่างดูดี แบบ
อืม
ภาพลักษณ์ของแบรนด์เอย อะไรเอยต่าง
ค่ะ
ๆ แล้วก็ทำให้ลูกค้าเกิดภาพจำอะค่ะว่าถ้าเป็นลักษณะประมาณนี้ อุ๊ย อันนี้คือการันนะ
การัน อา
แล้วก็ การทานการันมันจะทำให้เราแบบ อุ๊ย ดูชิค ดูพรีเมียม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราพยายามที่จะ input อะไรแบบเนี้ยค่ะ เข้าไปให้ลูกค้ารู้สึก เราพยายามเล่นกับอารมณ์
อ
ของลูกค้าด้วย
ื
เพื่อให้เกิดความผูกพันในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อื
เราก็ทำการบ้านมาพอสมควรค่ะ
ม ก็คือเหมือนเขาวาง strategy เรื่องของ emotional ของลูกค้าที่มาแบบบริโภคในร้านเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันต้องอินกับบรรยากาศ
ใช่
การตกแต่งร้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเขาเรียก packaging ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีการดิไซน์ใหม่หมดเลย
ใช่ค่ะ ทำให้เป็นของฝากได้ด้วยค่ะ
อา
คนก็จะนิยมซื้อแบบแพ็กขวด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ไปเป็นของฝาก
หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่านอกจากเป็น เป็นแก้วที่เราทานกลับบ้านเนี่ย ยังมีแบบขวด
ขวด ใช่ค่ะ
ทานกลับบ้านได้ด้วย แล้วก็มีเป็น packaging
ค่ะใช่ค่ะ
ด้วยนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากชายังมีเมนูไอศกรีมหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ มีเจลาโตค่ะ แปลว่าทานจริง <laughs> มีเป็นเจลาโตด้วยค่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็มี เราพยายามพัฒนา product ให้มันออกมาหลากหลายมาก ๆ ค่ะ อย่างปัจจุบันน่ะค่ะ
ค่ะ
ก็มีออกทีรามิสุชาไทยด้วย เพราะว่าจริง ๆคอนเซปต์ของแบรนด์เราค่ะ
อืม
เราพยายามสร้างทุกอย่างจากชาไทยค่ะ
อื
เพราะว่าเราเชื่อว่าคนไทยแล้วก็ต่างชาติเองก็ดีเนี่ย
ม
คือชอบชาไทยกันจำนวนมากอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็จะมีคอนเซปต์ภายในของเราอะค่ะว่า endless possibility of Thai tea คือชาไทยมันเป็นได้ทุกอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลย เราก็พยายามจะออก product ออกมาเยอะ ๆ ที่เป็นเกี่ยวกับชาไทยค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ base จากความชื่นชอบของคนในตลาดที่เราเจาะอยู่แล้วด้วยว่า เออ ทุกวันนี้เขาชอบเมนูกันประมาณนี้อยากกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะ
ค่ะ
develop มันออกมาเป็นรสชาไทยค่ะ
อืม ก็คือ เบส ของเราเนี่ยยังคงเป็นแบบชาไทยของเราเนี่ยแหละแต่เอาไป mix and match กับเมนูอ่ื่น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช
ๆ ที่คนทั่วไปในปัจจุบันอาจจะนิยมชอบเป็นบางกลุ่มถูกไหมคะ
ใช่ ค่ะ
Mix and match ตอนนี้เป็นทีรามิสุ
ใช
ชาไทย
่ค่ะ ใช่
อา อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดีย
ค่ะ
ตัวแทนคนรุ่นใหม่นะคะ ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งคำถามค่ะ ที่อยากจะให้คุณรัฐเนี่ยได้พูดถึงว่า สมมุติว่าในมุมมองของคุณรัฐเองที่เป็นนักธุรกิจคนรุ่นใหม่ไฟแรง
ค่ะ
มีไอเดียมี passion สาม อย่างที่อยากจะบอกให้กับนักธุรกิจในปัจจุบันตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ เอ่อ ถ้าจะให้บอกว่าต้องมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ อย่างแรกเนี่ยคงจะเป็นเรื่องจุดยืนค่ะ
ใช่
เพราะว่า
จุดยืน
เอ่อจริงๆแล้วอะเราเชื่อว่าพอพอคนเห็นว่าอุ๊ยคนทำธุรกิจในตลาดนี้ดู success นะดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทั้งหมดอะค่ะมันเกิดมาจากการที่ทุกคนมีจุดยืนชัดเจนอะค่ะว่าเราเป็นใครในตลาดลูกค้าของเราจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
แล้วก็อย่างที่สองที่ที่คิดว่าควรจะมาควบคู่กันน่ะค่ะก็คือเรื่องของการทำ
ม
research ค่ะคือ research แบบ
อืม
skill ต่างๆอะค่ะมันไม่ใช่แค่ตอนจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจอะค่ะแต่ว่าพอทำมาแล้วจะขยายต่อหรือว่าจะเติบโตต่อไปในด้านไหนๆเนี่ยเราก็จะต้อง
ค่ะ Research
research ค่ะซึ่ง research เนี่ยมันก็จะ
ค่ะ
lead ไปถึงความแบบมั่นคงเนาะแล้วก็ความแบบมั่นใจในการที่จะ
อา
ลงทุนในจุดนี้ตั้งใจทำในจุดนี้มันล้วนแล้วแต่มาจากการ research ทั้งนั้นเลยค่ะแล้วแล้วก็สุดท้ายค่ะก็
อืม ถ้า สุด
ขยันค่ะ
อา <chuckles>
<laughs> ขยันค่ะ
ขยันความพยายามขยัน
ใช่ค่ะขยันหมั่นเพียรแล้วก็มีความพยายามมีวินัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าคิดว่าเป็นสามองค์ประกอบหลักเลยที่ที่ที่รัฐคิดว่าเป็นใช่เป็นจุดที่ทำให้รัฐมาถึงตรงนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
อา ควรต้องมีเนาะ เรียกว่าเป็นจุดแข็งของ ของเราก็ได้
ค่ะ
ก็คืออันแรกคือความมั่นคง
ค่ะ
สอง คือ research
ค่ะ
ปิงปิงขออนุญาตรวมเป็นความรู้ได้ไหมคะ เพราะ
ค่ะ
research มันทำให้เราได้รู้
ใช่ค่ะ
เนาะเราต้องมีความรู้ต้องมั่นใจเราถึงจะลงทุน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันที่สาม คือความขยัน
ขยันค่ะ
อ่า สาม อย่างนี้ก็คือสิ่งที่คุณรัฐบอกว่า นักธุรกิจรุ่นใหม่เนี่ย เออ ควรจะต้องมีนะ
ค่ะ
ลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราควรจะต้องมี สาม อย่างนี้เป็นอย่างน้อย
ใช่ค่ะมี position ที่ชัดเจ
อืม
น มีความมั่นใจค่ะ ที่เกิดจาก
ค่ะ
backup research แล้วก็มีความขยันค่ะ
อา แล้วนอกเหนือจากนี้มีเทคนิคอะไรที่ทำให้แบรนด์ของ การันไทยทีนั้นเติบโตไหมคะ?
ค่ะ ก็จริงๆก็อาจจะเป็นตัวตนที่ชัดเจนอะค่ะ เพราะว่าลูกค้าพอพอเจอเราเอ่อด้วยเรื่องรสชาติด้วยเอ่อรสชาติในที่เนี้ยค่ะอาจจะไม่ได้ เอ่อหมายถึงว่าอร่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเป็น product ตัวเองเราบอกอยู่แล้วเนาะว่าอร่อยแต่ว่ากับคนอื่นน่ะค่ะคือกินร้อยคนอาจจะไม่ได้บอกว่าเราอร่อยร้อยคนก็ได้แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้อะค่ะคือเราหยิบยื่นคุณภาพที่มันคงที่เพราะว่าทุกอย่างออกจากครัวกลางหมดเพราะฉะนั้นรสชาติแต่ละ
<chuckles> ค่ะ อืม อืม
batch มันก็จะเหมือนกันน่ะค่ะก็จะไม่คือถ้า
อืม
diff กันลูกค้าก็อาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำมันคือมันน้อยมากๆพยายามทำมาตรฐานให้มันดีที่สุดอะค่ะอันนี้คือสิ่งที่เราลงทุนกับมันเยอะมากๆแล้วก็
ค่ะ
เอ่ออย่างเรื่องในแง่ของ branding ที่แตกต่างอะค่ะเราก็โฟกัสกับการทำ
ค่ะ
branding มากๆอะไรที่อยู่ในกระแสมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะพยายามไม่ตามเพราะว่าเราค่อนข้างโฟกัสกับการให้การันอะเป็นแบรนด์จริงๆเป็น
อา อืม อืม
แบรนด์ที่คนเชื่อถือเป็น
มี Story อา
ใช่มี story มีเรื่องราวแล้วก็เอ่อมีความมั่นคงที่ชัดเจนที่ลูกค้าสัมผัสได้ค่ะ
ค่ะ อืม ก็ถือว่าเป็นจุดแข็ง แล้วก็เป็นเทคนิคของแบรนด์การันนะคะที่ทำให้เติบโตได้
ค่ะใช่ค่ะ
ได้อย่างรวดเร็วในตลอด
ค่ะ
ห้า ปีนี้ใช่ไหมคะ คือตอนแรกขายในไทย ตอนนี้ โอ้โฮ ถ้าเราไปตามห้างสรรพสินค้าต่าง
ค่ะ
ๆ เราจะเห็นว่าคิวค่อนข้างยาว <chuckles>
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
คิวยาวมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากการลงทุนนะคะในเรื่องของ อ่า การันไทยทีแล้ว คุณรัฐมองว่าอย่างปีเนี้ยปี สองพัน ยี่สิบห้า
ค่ะ
มีธุรกิจอุตสาหกรรมแนวโน้มในปีนี้มีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมคะ
ค่ะจริงๆอ่ะรัฐก็ก็รู้สึกว่าส่วนตัวด้วยเนาะทำเครื่องดื่มอะไรเงี้ยเราก็จะสนใจตลาด
อืม
เอฟ แอนด์ บีเป็นพิเศษ
ค่ะ
Food Bev อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สิ่งที่รัฐเล็งเห็นเลยอะค่ะว่าจริงๆประเทศไทยปัจจุบันนะคะเป็นเป็นที่หมายหมุดหมายหลักของชาวต่างชาติเยอะมากๆแล้วก็ประเทศเราเนี่ยเศรษฐกิจส่วนใหญ่ก็ขับเคลื่อนด้วยการท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ อา
visitor อะไรต่างๆค่ะ
ใช่
เราก็เลยมองว่าจริงๆอะค่ะประเทศไทยอะนอกจาก
ค่ะ
culture ที่สวยงามแล้วอะ food มันเป็น culture ด้วย
อืม
คือคนมาค่ะมาไทยอะคือต้องมากินอะเพราะมันเป็นแบบที่ที่สมบูรณ์มากทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มต่างๆแล้วก็เอกชนของเราอะค่ะก็ค่อนข้างเก่งมากๆก็จะเห็นได้ว่ามีกรุ๊ปต่างๆทำแบรนด์อาหารทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันหลากหลายมากๆแล้วก็แบบจับต้องได้จริงแล้วก็เอ่อมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนค่ะเราเราก็เลยยังมองอยู่ว่าตลาด เอฟ แอนด์ บี ค่ะยังเป็นที่ที่ยังสเกลไปได้อีกไกลมากๆแล้วก็เติบโตต่อได้อีกไกลค่ะ
อื ม ก็ยังคงอยู่ในอุตสาหกรรมเดิมที่เราลงทุนอยู่ก็คือ Food and Beverage นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อาหารและเครื่องดื่มแต่แค่ว่าแบรนด์ในอนาคตเราอาจจะมีการเปลี่ยนอาจจะเป็นอาหารก็ได้
ค่ะ ค่ะ ใช
หรือ่อาจจะเป็นเครื่องดื่มอื่นๆที่อยู่ภายในบริษัทของการันก็อาจจะเป็นได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอย่าง F Every Wong
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นแบรนด์ของชาเหมือนกัน แต่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของชาอัสสัม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ชานม
ค่ะ
นะคะ ก็ยังคงกินตลาดลูกค้าในกลุ่มประมาณนี้อยู่
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของธุรกิจที่ทางคุณรัฐเองนะคะ ก็ได้มองเนาะจากมุมมองของผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะคะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังดูอยู่ก็คือ Tip and Tricks ในการทำธุรกิจของคุณรัฐเลยคืออะไร
ค่ะ ค่ะจริงๆคือ จะบอกว่ารัฐ base ทุกอย่าง on research เป็นหลักเลยเหมือนกันอย่างที่บอกไปสามข้อเมื่อกี้เนาะแล้วถ้ามาถาม
เป็นหลัก ค่ะ
tips and tricks อีกอะก็ยังพูดถึงเรื่องเดิมค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เรามาถึงจุดนี้ได้อะเรา
อืม ค่ะ
เรา
ต้องมีความรู้นะ
ต้องใช่คือเราเราเหมือนไม่ได้แบบนอนแล้วตื่นมาแล้วทำเลยอะค่ะแต่กระบวนการก่อนหน้านั้นอะ
ทั้งหมด
มันคือ research มาไกลมาก research มานานมากหรือว่าทุกวันนี้ค่ะที่จะออกแบรนด์ใหม่ๆไม่ว่าจะสังขยาก็ดีหรือจะไป take over เอ่ออาซาอิโบของ
อืม
Summer Bowl มาก็ดีอะไรเงี้ยค่ะมันก็เกิดจากการที่เราทำการบ้านเกี่ยวกับเรื่องตลาดมาแล้วพอสมควรว่า
อืม ค่ะ
คนมองหาอะไรคนต้องการอะไรอีกอะไรเงี้ยค่ะเราก็พยายามที่จะเอ่อใช้
ค่ะ
research ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ปั้นแบรนด์เพื่อเซิร์ฟความต้องการของลูกค้าต่อๆไปค่ะ
อืม แล้วในอนาคตมีจะขยายแบบไปต่างประเทศนี้มีไหมคะ
มีค่ะอุ๊ยอันน่าจะยังไม่เคยพูดที่ไหนเลยค่ะ
อ๋อมีด้วยเหรอ อา
แต่ว่านี่เดี๋ยวปีนี้น่าจะได้เห็นเราไป ในต่างประเทศค่ะ
อ๋อบอกบอกใบ้ประเทศได้ไหมคะตัวอะไรคะ
ตัว H ค่ะ
ตัว H โอ้โฮเดา
<laughs> รู้เลยค่ะใช่ค่ะ
<laughs> เดาไม่ยากเลย <laughs> ก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่าแฟนคลับที่อยู่แบบประเทศตัว H นะรอติดตามหรือคนไทยที่ไปเที่ยวแบบประเทศ
ค่ะ รอได้เลยค่ะ
H
ใช่ค่ะไปเจอเราได้เพราะว่าเราก็จะไปในคอนเซปต์ที่มันแตกต่างจากที่นี่ด้วยค่ะคือรสชาติชาเนี่ยเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็จะมีกิมมิคอะไรต่างๆเพื่อดึงดูดคนในพื้นที่นั้นแล้วก็ดึงดูดชาวไทยที่ไปเที่ยวด้วย
อา ค่ะ อืม แปลว่าเราต้องไป blend กับ culture ของเขาหรือเปล่าคะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
อาหรือเปิดในดิสนีย์แลนด์
โอ้น่าจะยังไม่ได้ค่ะ
<laughs> อันนี้อันนี้พูดเล่น
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็รอติดตามชมนะคะปีนี้ก็มีการขยายสาขาแน่นอนเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะมาถึงอีกหนึ่งกิมมิคของรายการ Wealth Idol ค่ะก็คือ
ค่ะ
This or That ให้คุณรัฐเลือกได้แค่อย่างเดียวแล้วบอกเหตุผลเราสั้นๆว่าทำไมถึงเลือกสิ่งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นถ้าให้เลือกระหว่างการขายออนไลน์กับออฟไลน์ค่ะ
เลือกออนไลน์ค่ะเพราะว่าจริงๆ
ออนไลน์
base เราอะค่ะทุกวันนี้ income เรามันมาจากออฟไลน์เสียส่วนใหญ่นะคะแต่ว่า
อืม
เราจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะถ้าไม่มีการซื้อขายแบบออนไลน์
อา
หรือว่าไม่มีการ present อะไรต่างๆผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ
ก็คือการโปรโมตแหละ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะออนไลน์หมดเลยค่ะ
marketing ส่วนใหญ่ก็ออนไลน์หมดเลย ก็ถือว่าเดี๋ยวนี้เขามาแรงนะออนไลน์
ใช่ค่ะ
ยังเลือกเป็นออนไลน์อยู่นะคะแล้วถ้าเลือกระหว่างคุณภาพกับราคาล่ะคะ
ค่ะ เลือกคุณภาพค่ะ
อืม
เราให้ความสำคัญกับคุณภาพมากๆค่ะแล้วก็เอ่ออย่างที่บอกไปเนาะเราให้ความสำคัญกับความเสถียรความ standard ของสินค้าที่เราขายค่ะ
อืม ก็ยังคงเป็นคุณภาพเพราะว่าหลังจากที่เราได้ได้ได้พูดคุยถามไปว่าจุดเริ่มต้นก็เป็นเรื่องคือคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แบรนด์เราตั้งแต่ใบชา ingredient ทุกอย่างคุณภาพหมดเลย
คุณภาพหมดเลยใช่ค่ะ
เพราะเราทำเองกินเองจนทุกวันนี้เราอยากเอาสูตรเนี้ยมาขายเองด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาแล้วถ้าให้เกิดว่าให้เลือกระหว่างขยายตลาดในไทยกับต่างประเทศล่ะคะ
เลือกสองอันได้ไหมคะ <laughs> ขยายต่างประเทศค่ะตอนนี้
สมมุติเลือกอย่างเดียวเอาตอนนี้เลือกอย่างเดียว อื ม
ค่ะเพราะว่าจริงๆอะในในในประเทศอะเนาะมันก็จะมี
ค่ะ
limited consumption อยู่
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยคือมันไปได้อีกไกลมากๆค่ะเราก็เลยอยากโฟกัสการขยายต่างประเทศด้วยในช่วงนี้
อา
ค่ะ
แล้วให้เลือกระหว่างลงทุนธุรกิจกับอสังหาริมทรัพย์ล่ะคะ
ตอนนี้ก็ยังเลือกเป็นลงทุนธุรกิจค่ะเพราะทำธุรกิจอยู่
ถนัดเป็นสิ่งที่เราถนัด
ใช่เป็นสิ่งที่เราถนัดด้วยค่ะ
อืมแล้วถ้าลงทุนกับรถและธุรกิจล่ะคะ
ก็ยังเลือกธุรกิจค่ะ <laughs> ใช่เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราถนัดค่ะใช่
<laughs> ชัดเจน อา แล้วอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายสำหรับ This or That ค่ะ
ค่ะ
การเติบโตและความมั่นคงค่ะ
ค่ะจริงๆเราโฟกัสที่ความมั่นคงเป็นหลักนะคะ
อืม
คือระหว่างทางเนี่ยเรามีการเติบโตก็จริงค่ะแต่ว่าทุกการเติบโตของเราอะค่ะเราจะวางแผนไว้เพื่อความมั่นคง
มั่นคง อื ม
ต่อๆไปมากกว่า
ก็คือเหมือนเป็นเป้าหมายของการันด้วยเหมือนกันแล้วก็เป็นเป็นเขาเรียกเป็นสูตรความสำเร็จของคุณรัฐเองด้วยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้คุณรัฐเนี่ยได้ฝาก
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
inspire สำหรับนักลงทุนคนรุ่นใหม่หรือคนที่กำลังจะเริ่มต้นลงทุนกำลังลังเลอยู่ว่าอุ๊ยกำลังจะก้าวข้ามตรงเนี้ยเราจะทำยังไงดีมีอะไรอยากฝากถึงพวกเขาไหมคะ
ค่ะก็ถ้าพูดถึงการทำ business หรือการทำธุรกิจในยุคปัจจุบันอะนะคะส่วนตัวรัฐมองว่าเราอาจจะไม่ได้ต้องใช้เงินทุนที่มันสูงมากหรือว่าเอ่อไม่ได้ต้องไปแข่งกับเจ้าใหญ่หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะแต่รัฐมองว่าปัจจุบันนะคะตลาดอะมัน niche ลงความต้องการของคนนะคะมันถี่ขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดที่จะทำธุรกิจอะค่ะพยายามมองหาจุดแตกต่างจุดเล็กๆอะค่ะแล้วเอามันมาพัฒนาต่อ เราก็จะมีที่ยืนของเราที่ชัดเจน มีกลุ่มลูกค้าของเราที่ชัดเจน โดยที่ไม่ต้องไปไล่แข่งกับปลาตัวใหญ่อะค่ะ
อื
ก็เลยมองว่าเออถ้าเราโฟกัสกับจุดนี้อะค่ะเราเราก็มีความพยายามในการหาข้อมูลในการ
ม
research แล้วก็ขยันหมั่นเพียรมากพอทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ
อาขอบคุณมากเลยค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจเนาะในการหาจุดอ่าโดดเด่นหรือว่าจุดความแตกต่างของตัวเราเองหรือแม้กระทั่งแบรนด์ธุรกิจของเราเอามาเป็นจุดเด่นนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความมั่นคงเหมือนที่สาม
ค่ะ ค่ะ
สามเทคนิคสามข้อที่คุณรัฐได้บอกเราไปอันแรกก็คือเรื่องของความมั่นคงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สอง research
ค่ะ
สามความขยันสามสิ่งนี้คือจะต้องมีสำหรับนักธุรกิจรุ่นใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณรัฐมากๆค่ะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในรายการ Wealth IDOL ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ